สวัสดีครับ อยู่กับรายการ
เปิดกล้องเอาไว้
ทอดปลานิล
อ่า
เปิดไมค์หัวกล้องยัง
เปิดแล้วค่ะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อันนี้ของอะไรอ่ะ
คอสลุก
เขามีคอซุกอันเดียวนะที่เป็นตาอันขาวอ่ะคือดีมากใช่
อันขาวดียิ่งกว่า เนื้อแบบกึ่งเจล่เนาะ
ใช ขโมยใช้วันนั้นที่ห้อง <laughs> พี่ครับวันนี้ใช้ product อะไรบ้าง ใช่
วันนี้จริงๆอยากทำผิวเขาให้แบบมันมีความเก๋นี่เลยใช้ตัวนี้ก็คือเราจะทำให้ผิวเขาแบบว่าปลุกปลุกผิว
อืม
ปลุกผิว
เขาเรียกว่า
Charlotte Tilbury
Charlotte Tilbury แล้วก็วันนี้จะเน้นในเรื่อง
ชาลอต
skin tone เป็นพิเศษ
อ่า
อ่า
อื
ก็
ม
แล้วตาล่ะแม่ขนตาแม่ใช้เบอร์อะไร
คือ เราเตรียมมาแล้วอันนี้
ของอะไรคะแม่ของอะไรคะ
ของอะไรคะ
เป็นขนตาที่ดีที่สุดในโลกสำหรับพี่ป้อมนะ
อ่า
Fierce by Pom Vinij ก็จะใช้ Signature สอง
เสียดไปป้าวินิตค่ะ
สอง
Signature สอง
Signature สอง
แล้วก็ประกบด้วย Signature หนึ่ง สองชั้น
แล้วแต่งหน้ายังไงครับดีไซน์
นิดหนึ่ง
My Makeup ของคุณแม่วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเป็นลุคที่ดูแพงดูสวย แต่อาจจะปรับแบบว่าให้ดูเป็นฝรั่งมากขึ้น แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันดูเบาสบาย
เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มกันเลยดี
เริ่มเลย
พร้อมค่ะ
กว่า
ไหมคะ
อัดรายการนะคะห้าสี่สามสอง
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ คนต้องรักน้องเยอะมากเลยแต่ละคนบอกว่าเมื่อไหร่จะเอาวีนามาออกวีนามาออก ฉันก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงบอกว่าใจเย็นๆเดี๋ยวได้มาแน่นอนอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันด้วยบำรุงผิว อันนี้นะคะเป็นน้ำแร่ของชูเป็น water in oil รับหน้าค่ะลูกกลิ่นกุหลาบหอมมากหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเติมความชุ่มชื้นด้วยตัวนี้เหมือนเดิมเพียวช็อตซึ่งได้ข่าวว่าเมืองไทยไม่มีขายแล้วนะคะหมดตื้อก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่ได้คิดว่าเออทอดปลานินจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับ อี พี นางงามอ่ะแล้วที่พี่ป้อมไปไลฟ์ก็มีคนแบบว่าเคยมาถามถึงวีนากับพี่พี่ป้อมก็เลยบอกว่าเขาเป็นคนสวยมากไม่ได้เป็นห่วงหน้าเลยเป็นห่วงเรื่องการทำผมอย่างเดียววันนี้เลยก็เลยแบบว่าให้อาจารย์โกมาทำให้เลยเนี่ยก็เตรียมผมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือมีเรื่องเพิ่มสีผมนิดหน่อยแต่วีนาตัวจริงสวยเนาะ <laughs> จริงๆไม่เดินมาถึงมันมีออร่าไงมันแบบว่าเออมันแบบสว่างเข้ามาเลย อันนี้ก็จะเป็น oil แบบว่าสำหรับแต่งหน้าเราลงนิดเดียวพอคือไอ้ตัวนี้มันจะช่วยควบคุมความชุ่มชื้นในผิวหน้าเราแล้วก็มันจะเป็นตัวทำให้พวกรองพื้นหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยกลับมาเป็นสู่ผิวแล้วก็ texture มันก็จะสวย
แล้วสำหรับสาวๆที่ผิวมันล่ะครับพี่การใช้ oil นี่จะแบบอันตรายไหมฮะแนะนำหน่อย
โอ้ไม่อันตรายเลยจริงๆแล้วก็คือไอ้เทคนิคเนี้ยเขาใช้มาตั้งนานแล้วเวลาเราใช้ oil แต่งหน้าเนี่ยก็คือการทำงานของ oil ระหว่างวันใช่ป่ะมันก็จะช่วยแบบว่าเคลือบผิวหน้าเราเพราะฉะนั้นเนี่ยผิวหน้าเรามันมีความชุ่มชื้นมี oil จากธรรมชาติแล้วผิวเราเนี่ยฉลาดมากนะเป็นอวัยวะอย่างหนึ่งที่ ทำงานเหนือการควบคุมของสมองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำงานโดยกลไกของเขาเองโดยที่สมองไม่สามารถสั่งได้ แต่ถ้าผิวเราแห้งไปผิวเราก็จะผลิตน้ำมันออกมา เพราะฉะนั้นก็ต้องไปปรับเอาเรื่องการบำรุงผิวทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื้น ถ้าผิวเรามีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ผลรวมที่ได้ก็คือผิวมันจะสมดุลแล้วมันก็จะผลิตปริมาณน้ำมันบนใบหน้ามาในปริมาณที่แบบพอเหมาะ เพราะฉะนั้นการใช้ oil เนี่ยคือดีมากหนึ่ง oil เนี่ยช่วยดีท็อกผิวได้ด้วยนะ เพราะไอตัว oil ที่ใช้มันเป็น essential oil แล้วมันแบบซึมเข้าผิวแล้วมันก็จะแบบว่าทำให้รูขุมขนเรา flow ขึ้น เนี่ยแค่ลงแค่เนี้ย โอ้แม่เจ้าสวยมาก
ใช่
อันนี้เราก็จะใช้ชาร์ลอตวันนี้เราจะเน้นเรื่องผิว เพราะฉะนั้นเนี่ยปรับผิวให้มันแบบเด้ง ใช้มาแค่นี้พอแค่นี้ ตัวนี้มันก็จะทำให้ผิวแบบดีขึ้นมาเลย ไอ้ครีมพวกเนี้ยนอกจากว่าเอ้ยเวลาใช้ปุ๊บมันจะเห็นผลในทันทีแล้วเนี่ย มันยังทำงานกับบนหน้าเราเนี่ยยาวนานทั้งวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากขั้นตอนการเตรียมผิว อย่างเวลาแต่งหน้านะครับ ถ้ามีเวลาที่เราลงบำรุงผิวเยอะๆอะไรพวกเนี้ย ถ้าเป็นไปได้นะ เราควรทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ทุกอย่างมันทำงาน อย่างบางทีลงผิวเยอะๆๆๆปุ๊บแล้วแต่งเลยปุ๊บครีมหยุดทำงานตั้งแต่วินาทีแรกที่ลงแป้งละมันก็ไม่ได้ แล้วก็ นวดได้ เออ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้เลย ผสมสองอันระหว่างชมพูกับส้มทอง เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ที่จะควบคุมปริมาณน้ำมันตัวนี้ก็เป็นตัว ตัวนี้เราก็จะปรับผิวให้ดูสว่างขึ้นนิดนึงแล้วก็กันแดด แล้วก็คุมมันดีมาก ผสมลงไปในพู่กันนี้เลย
พี่บอกเทคนิคหน่อยได้ไหมครับ เพราะเราผสมหลายอย่างเราใช้หลายตัว บางคนอาจจะแบบร้อยทั้งร้อยเกิน ส่วนมากคือเทลงไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย ช่วยบอกเทคนิคหน่อยครับ
ใช่ไหม เราก็ใช้ประมาณนี้แหละทุกครั้งที่พี่ป้อมใช้อะเราก็จะมีเอ่อพัฟฟองน้ำของประตูน้ำซึ่งจะใช้ของเป็นหมื่นเป็นพันเท่าไหร่ปุ๊บก็ต้องมาจบด้วยฟองน้ำอันละยี่สิบบาทที่ประตูน้ำอย่างไอ้พวกเนี้ยที่พี่ป้อมลงไปเนี่ยสีชมพูสีส้มหรือแม้กระทั่งตัวดีออแล้วก็ตัวกันแดดของดอเช่ไอ้พวกเนี้ยก็คือเราคิดไปแล้วว่านางจะต้องมาหยอกล้อกันอย่างลงตัวทั้งเขียวชมพูแล้วก็ตัวโกลไอ้ตัวที่เป็นเป็นแบบควบคุมความมันต่างๆคิดไว้เรียบร้อยละผสมกันปุ๊บแล้วให้มันมาทำงาน
อ่า ยอดฮิต
บนผิวหน้าเรา
การกลับมาครั้งนี้ของวีณาเตรียมตัวอะไรมาบ้างคะ
เต็มที่มากค่ะ หลายอย่างมากเลยก็คือเริ่มจากการเรียนพูด
<laughs>
เรียนเต้น แล้วก็เรียนเดินนะคะ
อืม ดี
คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าแบบบางทีการมานางงามเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่ได้จะต้องจำเป็นต้องเตรียมตัวขนาดนี้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับวีณานะคะวีณาคิดว่าการที่เราพร้อมที่สุดดีกว่าเสมอ ไม่ว่าเราจะไปเจอคู่แข่งแบบไหนเนี่ยเราก็เอาชนะได้หมดจะได้มั่นใจที่สุดค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องแสดงว่าครั้งนี้มาเต็ม อ่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ผิวสวยก็คือเป็นตัว Tint Glow ตัวนี้ของนาแล้วเราก็จะใช้ฟองน้ำตัวนี้ในการเก็บรายละเอียดทั้งหมดเพราะว่าไอ้ที่ลงไปทั้งหมดเนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้ด้วยความหนา นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราอยากจะสวยแล้วเราลงเยอะๆเยอะๆสุดท้ายแล้วมันต้องติดในผิวเราเท่าที่ควรจะติดได้แค่นั้นพอมันจะต้องบางมากๆ
มีอะไรแบบเพิ่มเติมจากปีที่แล้วบ้างไหมคะที่แบบว่าเรียนเพิ่มเติมมา
ที่เพิ่มเติมเยอะมากเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยเป็นเรื่องประสบการณ์ก่อนที่แบบได้มาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็คือว่าการไปทำงานต่างประเทศนะคะ
อืม
การได้ร่วมงานกับคนหลายๆแบบ
ดี
คนหลายๆชาตินะคะ ทำให้วีนารู้สึกว่าตัวเองมีความสบายมากขึ้น มีความที่แบบว่าเวลาเราเจอใครใหม่ๆเนี่ยเราไม่เกรงละ แล้วก็เจอเพื่อนต่างชาติเรารู้แล้วว่าเราต้องเริ่มคุยยังไง
มายังไงนะ ประสบการณ์น่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเอาจริงๆถึงเวลาแล้วทุกอย่างบนโลกประสบการณ์นี่คือสำคัญที่สุดต่อให้เราแบบว่ามีต้นทุนข้างนอกเยอะแต่เราขาดประสบการณ์หรือข้างในเราไม่ได้ก็เท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ ใช่ อืม
มันก็ไม่มีค่าอะไร
ค่ะ หลังจากนั้นก็ได้ไปแบบเรียนเดินแล้วก็เรียนเต้นค่ะ นอกจากนั้นตอนนี้ทำโครงการบูลลี่อยู่ค่ะแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ไปพูดในที่สาธารณะค่ะ
อืมดีนะ
ไปพูดให้กับพี่ๆข้าราชการพี่ๆหมอแพทย์
ดี
ฟังค่ะแล้วก็ยิ่งตอนนี้มีช่วงโควิดใช่ไหมคะมัน
อืม
มีความยากนิดนึงที่คนที่ป่วยจากโควิดเนี่ยเขาจะโดน
ไอ้นี่เยอะ
เอ่อ
บูลลี่เยอะ
จะโดนบูลลี่บ้างโดนไม่ให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดนรังเกียจใช่ไหม
อืมมีบ้างนิดหน่อยค่ะ
อืม
ก็เลยแบบเหมือนอยากจะให้ทุกคนให้โอกาสอะไรเงี้ยเนาะ
ก็ดีนะ
แบบเขาหายแล้วบางทีกลับไปที่อพาร์ตเมนต์คอนโดอะไรเงี้ยคนอื่นไม่
ไม่ยอมรับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วคอนซีลเลอร์เราจะใช้ของชู จริงๆใต้ตาเนี่ยแทบจะไม่มีรอยคล้ำเลย เราก็ลงนิดๆพอ เนื้อมันคือมันแบบชอบเนื้อที่มันเคลื่อนไหวได้อะไม่พวกใต้ตาไม่ค่อยชอบอะไรที่มันฟิกฟิก ปึ๊บ ปึ๊บในส่วนอันนี้ก็จะเป็น คอนซีลเลอร์ผสม highlighter ด้วย เขาเรียกสมบูรณ์ ก็จะใช้พู่กันประมาณนี้ก็จะแบบว่าโอเคเลย หนึ่งง่าย ผิวค่อนข้างโอเคเลยเนาะ ดีมาก แป้งฝุ่นนะคะลังโคมตัวนี้ก็คือชอบมากตัวนี้มันจะเป็นเนื้อแบบว่ามี pearl นิดหน่อยตัวนี้ก็รุ่นฝาเงินแล้วกันเนี้ยจบมันจะเป็น illuminator แบบว่าช่วยกระจายแสงวันนี้จะแต่งหน้าให้วีนาแบบว่าผ่องผิวมันจะต้องแบบสบายนี่รองพื้นแบบ แทบจะใช้ตัว Tint Glow เฉยๆ เสร็จแล้วเวลาเราลงแป้งฝุ่นใช่ไหมครับ เราก็จะใช้ตัวพับตัวนี้ press and roll บริเวณหน้าแก้มตรงนี้เพื่อให้ปริมาณรองพื้นแล้วก็แป้งมันบางลง แล้วก็ให้เห็นผิว บริเวณหน้าแก้มมากขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มด้วยการเฉดก่อน ดูสิคะใช้จนเหล็กโผล่เลยของดอเช่ ปึ๊บ อันนี้พี่ป้อมจะ ยกพวงแก้มวีนาขึ้น เพราะจริงๆแล้วพวงแก้มเขาอยู่จะค่อนข้างอยู่ตรงนี้ เราก็จะยกขึ้น โดยการเฉด แล้วก็ลด โหนกแก้มนิดหน่อย นี่เราจะตัดมาให้แบบหน้าเป็นรูปตัว วี เลย คือเวลาเราแต่ง หน้าที่เราลงรองพื้นน้อยๆนะฮะ มันจะทำให้แบบว่า ผิวมันดูโปร่ง ถ้าบางทีเราลงแน่น มันเนียนจริง มันก็แน่น แต่อันนี้เราอยากให้ผิวมันโปร่ง ให้มันดูสบาย เพราะนั้นต้องเริ่มจากผิว สวยมาก เวลาเฉดเฉดตามที่พี่ป้อมลงเลย ตามนี้ มันจะเป็นบรอนซ์มากกว่า ไม่ถึงกับเฉด ส่วนอันนี้ก็กำลังจะเฉดจมูกอยู่ ก็ใช้ในตลับเดียวกัน ปึ๊บ วันนี้เราแต่งหน้ากันแบบว่ารองพื้นบางๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องการ contour ต่างๆ ต้อง contour ให้มันแบบว่าเข้าไปในผิว ตื้อ สวยมาก สวยมากจริง
สวยจริงไม่จกตา
สวยจริงไม่จกตานะคะ ปรึฟ ลอล่ามาซี อย่างบริเวณตรงนี้เราสามารถลงไฮไลท์ได้ เพราะว่าจมูกน้องโด่งแล้วก็ช่วงริมฝีปากค่อนข้างอิ่ม เราก็จะยืดช่วงตรงนี้ให้มันดูยาวขึ้น โหนกแก้มก็มีนิดๆไม่ต้องเยอะ ใช้ตัวที่มันแบบว่าละเอียดละเอียด รูปหน้าต่างๆก็เล็ดสุดเรียบร้อย เสร็จแล้วเราลงด้วยตัวนี้เลย เป็นอายแชโดว์ที่แบบว่ามีความแบบว่าฟุ้งฟิ้ง มันจะออกเป็นแบบว่า shimmer โทนแบบว่ามีสีชมพูชมพูนิดๆ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ด้วยตัวนี้นะคะของ ทรี ซี อี ดูสิตลับแบบว่าลอกหมดแล้วเนี่ย มันจะเป็นสีออกแบบว่าแชมเปญนิดนึง โอ้เวลาเจอสีอะไรพวกนี้แล้วแบบว่า ใบหน้าจะดูละมุนขึ้น สมมุติเวลาเราลงอะไรพวกนี้พี่ป้อมจะชอบใช้พู่กันที่มันแบบว่าเป็นพู่กันขน สังเคราะห์ แล้วก็มีการมีเส้นขนค่อนข้างยาวนิดนึง นะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้อันนี้ค่ะของนาใหม่ล่าสุด อาจจะทับกันสาม layer นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอ มันลงไปในผิวแล้วปุ๊บมันจะทำงานเนี่ยไอ้พวก layer ต่างๆมันจะ ผุดขึ้นมาเป็นลูกเล่นที่แบบเอ้ยไม่ได้ตั้งใจลงแต่ว่ามันแอบซ่อนอยู่ในเปลือกตาแล้วมันจะสวยมาก ฟังตรงครับ สีตาสวยจัง รัช ปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นแบบ layer หน่อยใส่ความเป็น fairy tale นิดๆอีพวกนี้มันจะช่วยทำให้เวลาแบบอยู่บนเวทีเนี่ยพวกนี้มันจะเป็น sparkling ตัวหนึ่งที่ทำให้ตาคนที่มีชั้นตาลึกๆเนี่ย มันดูไม่ลึกได้ นะฮะเสร็จแล้วเราจะลงตัวนี้ ดูจากร่องรอยแห่งอารยธรรมแล้ววีนาจะต้องแบบโดนการฟาดหน้าเข้มๆเกือบทุกวันแน่เลย
ใช่ค่ะ
นะ อ๋อลืมบอกยี่ห้อนี้ของมาร์คแจคอบนะครับซึ่งของเขาก็จะชอบขาดมาก เราก็เก็บ มันจะร่วงลงมาก่อนไม่เป็นไรนะฮะ ลองดูตามันจะไม่ค่อยลึกละในส่วนของตาล่างเนี่ยเราแอบผสมสีเป็นทองทองลงไปหน่อยได้ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้สำคัญมากเลยตรง second line ตรงนี้เขามีอยู่แล้วใช่ไหมวีนาลองมองตรงเข้ากล้องฮะลูกเนี่ยสิ่งที่พี่ป้อมอยากจะลดก็คือบริเวณตรงนี้ที่เอ่อมันเป็นตัวที่แบบถ้าสมมติว่ามันทำให้มันลอยตัวมากเนี่ยมันจะทำให้เอ่อโหนกคิ้วอ่ะมันจะสูงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำ second line ของพี่ป้อมเนี่ยจะขยับขึ้นมาบนนี้ เพื่อลดความขาวบริเวณกระดูกตรงใต้โหนกคิ้ว ปึ๊บ เราจะไม่แตะไปข้างใต้เลย นะครับ เพราะโครงเขาเป๊ะมาก แล้วตรงนี้ก็เชื่อมมาหากัน ลองดูนะครับมันก็สีมันก็จะแบบว่ากลืนเข้าหากัน จะไม่แบบแต่งแบบชัดเป็น second line ชัดเป็นชัดอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ชัด ปกติที่ทุกคนที่พี่ป้อมแต่งที่ผ่านมาเราจะเน้นเรื่อง second line ตรงนี้มากเวลาจะแต่งเพื่อที่จะสร้างโครงอย่างของวีนาเนี่ย ไม่ต้องแล้วเลยแค่นี้ถือว่า โอเคเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวนี้ไฟตัดหมอกเพราะเอาจริงๆคนที่โครงหน้าคมอ่ะบริเวณที่อย่างวีนาเนี่ยตรงเนี้ยจมูกแบบเขาจะมีค่อนข้างสูง
อืม
โหนกคิ้วสูงสันจมูกสูงมีโหนกแก้มด้วยเพราะฉะนั้นในบริเวณนี้มันจะกลายเป็นแอ่งกระทะซึ่งถ้าไม่ดีเนี่ยลองจินตนาการดูถ้าไฟมันเข้ารอบทิศหมดทุกสิ่งอย่างเนี่ยพวกโหนกคิ้วสันจมูกโหนกแก้มมันจะเป็นตัวกำบังไฟให้เข้ามาอยู่ในรอบดวงตาเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำความสว่างบริเวณด้านในตาให้มันดูโปร่งแล้วก็ดูกระจายมากยิ่งขึ้นมันก็จะช่วยได้
อืม
อ่าลองดูฝั่งเนี้ยที่ลงไปปุ๊บมันจะมีความรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันสว่างขึ้นแล้วก็มันคลี่คลาย อีตัวเนี้ยแบบว่าไฟซีนอนเลยแหละไม่ใช่ไฟตัดหมอก ลองดูนี่คือหน้าเบาเสร็จเรียบร้อยละ ถือว่าแต่งเร็วมากนะ
เร็วมากค่ะ
อ่าเสร็จแล้วก็เป็นอันนี้คนที่ตาโตอยู่แล้วปุ๊บเวลาเราจะแต่งให้ดวงตามันดูกระชับแล้วก็เล็กลงนะครับควรจะเขียน inner liner สำคัญมากแต่คราวนี้ถ้า inner liner เป็นสีดำมันก็จะดูดุใช่ปะก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแทน มันจะทำให้ มีความฉ่ำแต่มันไม่เข้ม มองตรงค่ะ อ่ะลองดูนะฮะ มาเลย เสร็จแล้วเราอยากให้มันมีความ fierce ขึ้นมานิดนึงนะเราก็จะต้องกางปีก แต่งหน้าให้มันแบบว่าสร้าง wing shape ตรงออกมานิดหน่อยเราก็จะใช้ตัวนี้ ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มมองมองตรงค่ะเด็ก อย่างเวลาเรา แต่งหน้าให้มันเป็น wing shape ออกไปอย่างเงี้ยมันจะช่วยในเรื่องที่ทำให้ลดเรื่องโหนกแก้มที่เราสูง เกินไปได้เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้ มีพื้นที่เนี่ยเทียบเท่ากับตัวโหนกแก้มมันโหนกแก้มมันก็จะได้แบบดูไม่เด่นมากจนเกินไป เราจะไม่แต่งให้แบบว่าไอ้ตรงตรงโหนกคิ้วมันแบบสว่างมากนะคะ อันนี้เราก็จะ blend ให้มันฟุ้งกระจายหายไป แค่นี้เลยแต่เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวอายไลเนอร์สีดำเน้นบริเวณหางตาอีกทีแล้วก็ตัว inner liner เสร็จแล้วจะเขียนอายไลเนอร์ละคราวนี้เราจะเขียนแค่เน้นแค่ช่วงหางหลังเพราะว่าวีนาบอกพี่ป้อมว่าวีนาจะ concern เรื่องแบบเวลาแต่งแล้วรู้สึกตามันจะตกไอเรื่องเส้นเนี้ยมันเป็นเอกลักษณ์ของเราแต่เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะหลับตานะอันนี้ก็จะเป็นการเขียนอายไลเนอร์ที่ทำให้ดวงตาดูยกขึ้นนั่นเอง เราก็จะเน้นบริเวณหางตรงนี้ อันนี้มันจะเป็นสีแบบเบาๆนะแล้วเดี๋ยวพี่ป้อมจะมีอีกชั้นหนึ่ง ปุ๊บเราก็ค่อยๆขยับใช่ไหมจากตรงนี้ปุ๊บเส้นมันจะต้องเล็กมาก แล้วเราค่อยๆขยับให้มันเฉียงขึ้นมันจะได้ช่วยยกในเรื่องของหางตาได้ ก็จะอะไรประมาณนี้ไอหัวตามันจะเป็นแบบสีน้ำตาลเพลอๆใช่ปะพอหางตามันก็จะเป็นแบบว่าสีออกเข้มนิดนึงมองมองตรงนะคะลูกมองตรงคือมันจะไม่เลอะไอตัวเนี้ยมันจะแห้งแล้วมันจะแบบว่าติดดีแล้วเราก็ใช้พู่กันเบรนให้เส้นมันนุ่มๆ โอเคละ ในส่วนของตาก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปที่คิ้วแล้วฮะคิ้วเราอาจจะมีน้ำหนักให้มันอ้วนขึ้นนิดนึงเพื่อที่มันจะได้ช่วยลดไอ้เรื่องโหนกคิ้วของเรา อ่าเสร็จแล้วปุ๊บนี่เราก็ใช้ตรงนี้นะคะเน้นฐานคิ้ว เสร็จแล้วใช้สีอ่อน แต่คราวนี้ในส่วนของคิ้วเนี่ยเราอาจจะต้องขยับคิ้วตรงนี้ให้มันสูงขึ้นนิดนึงในช่วงตรงนี้นะมันจะได้ช่วยดึงให้รูปจมูกเราดูยาว ตรงนี้นะคะเราเราดูก่อนเราต้องกวาดเส้นขนคิ้วให้มันขึ้นมาตั้งปุ๊บแล้วเราก็จะรู้ว่ามันเราจะขึ้นได้แค่ไหน แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้ไล่เบาๆ ตรงนี้มันสูงลองดูอันนี้คือฐานคิ้วเดิมแต่พอเราตรงเนี้ยเราตั้งขึ้นมาปุ๊บช่วงจมูกจะดูยาวขึ้นมันก็จะทำให้รูปหน้าดูยาว อันเนี้ยคิ้วเดิมพี่ป้อมจะเขียนลงมาจากคิ้วจริงนิดเดียวเพื่อที่ลดไอ้เรื่องกระดูกโหนกคิ้วตรงนี้นะคะ แต่อันเนี้ยสีตาสีลองสังเกตดูสี สีตาสีคิ้วแล้วก็สีผมมันจะไปในทิศทางเดียวกัน เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมาลงอันนี้ค่ะ บั้งไฟพญานาค ลองดูนะฮะตำแหน่งที่ลงปุ๊บ ตรงนี้ เราไม่จำเป็นต้องลงแบบว่าเป็นแท่งเส้น เน้นสองอัน เออ ตรงนี้ต้องมี ปลายจมูกเรากลมได้เออ มองตรงนะคะลูก เวลาเราลงพวกไฮไลท์ใต้ตาเราต้องลงแบบเบาๆนะฮะ สวยมาก แค่นี้พอนะคะหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะลงในส่วนที่มันเป็นแป้ง Impress สามพันแปด เราจะตะแคงฝั่งนี้อ่ามองตรงเวลาเราลงไอ้พวก shading contour ถ้าเราอย่างเงี้ยปุ๊บนางจะติดแบบว่าไม่ค่อยดี เวลาไปทำงานเมืองนอกฝรั่งเขาสอน แบบนี้แต่อย่างของวีนาพี่ไม่อยากให้โหนกแก้มสูงพี่ก็เลยขยับขึ้นมานิดนึง แล้วเราก็ไล่เข้าไป ปัดแก้มนิดหน่อยใช้ตัวนี้ปัด สามอันนี้นะคะของโลรา แล้วก็เอาอันนี้ ปิดท้าย อันนี้นะคะปิดปิดท้ายตรงนี้อ่ะเสร็จแล้วจะดัดขนตาแล้วค่ะ มองลง อันนี้ใช้ L'Oreal อีกอีกตัวหนึ่งดีกว่าตัวนี้มันเราว่า texture ของมาสคาร่ามันสวย เรื่องขนตาขนคิ้วเนี่ยสำคัญมากเลย มันจะทำให้เราแบบดูมีชีวิตชีวา อะไรเบอร์นี้คะ ขนตา fierce by Pom Vinij เลยเป็นไม้เลยวันนี้ อ่ะลองดูเดี๋ยวพอมันมีขนตาปุ๊บ โอ้โห มัน bling มาก มองบนนิดเดียวนะคะ อ่ะใส่ signature ของ Pom Vinij ไปนิดหนึ่ง
เพิ่งได้ไปเลยค่ะ
จริงมาก <laughs> จบเลยนะครับ เวลาขนตายาวๆเนี้ย เราไม่ต้องปัดเพื่อที่จะต่อความยาวละ เดี๋ยวเวลาเราเพิ่มมันจะเป็นตุ่ม เพราะฉะนั้นนะวิธีการเพิ่ม layer ของขนตาให้เน้นไปที่โคน เน้นไปที่โคนแบบนี้ ปลายเราไม่ต้องละ เพราะฉะนั้นเวลาสมมุติว่าเวลาการประกวดนะวีนาจะต้องแบบมีมาสคาร่าส่วนตัวไว้สักอันหนึ่ง เวลาช่างปัดเสร็จเราก็เอามาเติมเอง บอกว่าพี่คะเดี๋ยวหนูสามารถเพิ่มขนตาให้พี่ได้ค่ะ เราก็อาจจะเอารูปถ่ายที่วีนาแบบหัดปัดเองเนี้ยเอาให้พี่เขาดูว่าเออเราปัดเองแบบเป็นยังไง ถ้าสวยช่างก็เอาไปเลยค่ะ ประหยัดเวลา อ่าลองดูข้างหนึ่งปัดขนตาอีกข้างหนึ่งยังไม่มี สวยงามมาก
สวยมาก
ฉ่ำสมิลาสงขลาปัตตานี อ่ะแต่จะบอกว่าเป็นคนที่ขนตาดัดยากมากนะ เพราะมันยาวมาก นี่นะคะ ปกติเราจะสับใต้นี้ใช่ป่ะ คราวนี้เราหลอก เราจะขึ้นมาตรงนี้ เพื่อเป็นการย้ายหน่อย เขาเรียกอภินิหาร ปกติเราจะใต้นี้ใช่ไหมแก้มมันก็จะดูต่ำ เรายกขึ้นมาเลย โอเค
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุด